แม่ค้าเหรอคะ แม่ค้าเหรอคะ ขายดีไหม ขายดีไหมคะ You had a lot of customer? <laughs>
Ours, uh, gotta keep our dog off it. Yeah.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะ วันนี้นะคะที่บ้านมาขายของนะคะ ขาย garage sale ขายอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนมาดูนะว่าเราเอ่อขายอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราทำยังไงบ้างนะเวลาเอ่อเราจะขายของ garage sale นะคะ ของส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นของเด็กนะคะ แล้วก็มีของบางอย่างเนี่ยของใช้ในครัว เรามาดูของเด็กก่อนนะ อย่างอันนี้นะคะ เป็นพวกตุ๊กตาที่ Chalita เล่นสมัยเด็กๆนะคะ แล้วก็มีเยอะมาก เราก็เลยเอามาขายให้แบบถูกๆนะคะ ตัวหนึ่งก็สองเหรียญนะ เราซื้อสติกเกอร์มาติดนะคะ ซื้อมาจากร้าน Dollar Tree นะ สองเหรียญตัวละนะ เมื่อกี้ขายได้ไปตั้ง เจ็ดแปด ตัวแล้วนะคะ ลูกค้าเจ้าแรกมาถึงก็มาหยิบตุ๊กตาเลยนะ อย่างอันนี้นะคะ กล่องตรงนี้นะคะ ก็เป็นเสื้อผ้าของ Chalita นะ ตั้งแต่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงห้าขวบนะ เราก็จะเขียนตรงข้างกล่องไว้ อย่างอันนี้นะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดเลยนะคะ อันนี้ขวบหนึ่ง อย่างอันนี้ห้าขวบเนี่ยมีน้อยเราเลยเอามาใส่รวมกันนะคะ แล้วในกล่องนี้ก็สองขวบ เสื้อผ้าแบบขายชิ้นละสองเหรียญ ชุดละสองเหรียญนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ก็สามขวบนะคะ ก็จะมีอยู่ในลังนี้หมดเลย ส่วนลังนี้เยอะหน่อยสี่ขวบนะคะ มีทั้งชุดนอน ชุดใส่เล่นอะไรประมาณนี้นะคะ มีทั้งชุดแขนยาวแขนสั้นมีหมดเลย แล้วก็อันนี้นะคะ ชุดอ่ะตั้งแต่ใช้ตั้งประมาณสองสามขวบได้นะคะ แล้วก็เป็นชุดแบบน่ารักน่ารักอะเราเอามาขายตรงนี้นะห้าห้าเหรียญนะคะ มีชุดว่ายน้ำด้วยดูดิ ชุดว่ายน้ำเด็กแรกเกิดน่ารักมาก เนี่ยค่ะ <laughs> มีหมวกของ Chalita ตั้งแต่สมัยเด็กๆเลย เห็นไหมน่ารักนะคะ แล้วก็รองเท้าเราขายสามเหรียญนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมีพวกหมวกพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็มาขายสองเหรียญนะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกกางเกงถุงเท้าหมวกนะคะ มาดูตรงนี้ก่อน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นของเล่น Chalita นะ ขายแบบสิบเหรียญนะคะ อันนี้เป็นบ้านบ้านแบบเอาไว้เล่นขายของประมาณนี้นะคะ นี่สิบเหรียญสิบเหรียญนี่สามร้อยเนาะสามร้อยสามร้อยบาท ก็สไลด์สองเหรียญ แล้วก็มีอ่างอาบน้ำ แล้วก็มีกระบะเล่นทราย อันนี้ก็ขายสองเหรียญนะคะ เก้าอี้เด็กนั่งทานข้าวนะคะ แล้วก็มีของเล่นต่างๆเยอะแยะมากมายเลย เนี่ยเราก็ซื้อป้ายราคามาจากร้าน Dollar Tree นะหนึ่งเหรียญเนี่ยมีเป็นปึกๆมีหลายไซส์เลยนะคะป้ายที่เราเขียนราคาไว้เห็นไหม เนี่ยค่ะเราก็เขียนแล้วก็ติดสกอตเทปแปะไว้ลูกค้ามาจะได้เห็นว่าราคาเท่าไหร่นะคะและอย่างตรงนี้เป็นเสื้อผ้าของ Chalita นะจริงๆเราก็เสียดายนะคะแต่ว่าก็เอามาแขวนไว้เผื่อมีคนสนใจอะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ตั้งราคานะเพราะว่าเป็น ของ Adidas นะคะถ้าไม่มีคนถามก็จะไม่ขายเพราะว่าอยากเก็บไว้น่ารักดีหรือไม่ก็เดี๋ยวเอาไปแจกเอาไปให้เพื่อน นะคะไม่รู้ว่าลูกเพื่อนจะใส่ได้หรือเปล่านะก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นพวกเสื้อหนาว ของ Chalita เหมือนกันตรงนี้ก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะได้มาจาก แม่ดาเลนนะวันวันอาทิตย์ก่อนนะไปหาแม่แม่ให้โทรทัศน์เครื่องนี้มาแม่ซื้อเครื่องใหม่อืมก็เอามาขายนะคะแล้วอันนี้ก็เป็นทีวีตั้งแต่ใช้ใต้เด็กๆขายห้าเหรียญ เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ก็ มีทีวีสองเครื่องนะสามเครื่องเครื่องเล็กเครื่องหนึ่ง นะคะ แล้วก็เนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆอันนี้เครื่องดูดฝุ่นดูดน้ำดูดได้หลายอย่างเลยอันนี้ขายสามสิบเหรียญร้านนี้เป็นตู้เย็นนะคะตู้เย็นสำหรับแคมปิ้ง เนี่ยค่ะ ชาร์จแบตในรถได้นะคะอันนี้ก็ขายสี่สิบเหรียญนะคะอันนี้ก็ที่วางต้นคริสต์มาส ขายห้าเหรียญ ก็มีของหลายอย่างที่แบบ ตั้งแต่ย้ายบ้านมานะเราก็ควรจะ ขาย garage sale ขายของมือสองอ่ะควรจะขายปีละครั้งสองครั้งเพื่อที่จะได้โละของเก่าบ้างนะคะแล้วก็บางส่วนเนี่ยน้องสาวย้ายกลับเมืองไทยเราก็เลย ได้มาจากน้องสาวด้วยนะคะก็มาติดราคาขายเมื่อกี้ขายโต๊ะ เอ่ออันนึงขายโต๊ะไปได้ละอันนึงนะคะขายไปสิบเหรียญ เนี่ยบ้านข้างๆเขามาซื้อไปนะคะอย่างเฟอร์นิเจอร์ตรงเนี้ยเราก็ขายติดราคา ไว้เนี่ยค่ะเมื่อกี้มีลูกค้ามาซื้อของไปหลายชิ้นเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็เริ่มร้อนแล้วเมื่อกี้แบบว่าแดดร่มมากๆเลยนะคะ ก็
Because I heard her say that. She said my name's
ตอนนี้ก็นั่งเล่นนั่งคุยกันดาเลนหิวดาเลนก็ไปเอาขนมมาทานกันนะคะก็จะประมาณนี้ ของ ต่างๆที่มีอยู่นะเราก็เอาออกมาตั้งนะคะขายแบบ ขายได้เหมือนกันวันนี้มีลูกค้าซื้อของไปหลายชิ้นเหมือนกันนะคะแต่ก็คือเราจะขายถึงประมาณสามโมงนะเก้าโมงเราขายตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามโมงนะคะ ก็ มีลูกค้า แวะไปเวียนมานะคะซื้อของไป หลายชิ้นแล้วนะคะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะ บรรยากาศขายของ ก็จะประมาณนี้นะ บางอย่างก็จะขายได้ราคานะคะ อย่างเครื่องใช้ไฟฟ้านะทุกคนเราขายแบบหลักร้อยก็มีคนซื้อนะคะ อย่างพวกแอร์อะไรเงี้ย ขายหลักร้อยก็มีคนซื้อเหมือนกัน เออ ไม่คิดเลยว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าจะขายดีนะคะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองที่ขาย garage sale ปีที่แล้วอะขายอ่าขายเพราะว่าเพื่อนข้างบ้านเขาขายนะ ก็เลยเอาของออกมาขาย แล้วก็ปีที่แล้วก็ขายได้หลายร้อยเหมือนกันนะคะอ่าปีนี้ก็หวังว่าจะได้ขายอีกสักรอบสองรอบนะคะ เพราะว่าเอ่อของเยอะมากๆเลยนะ ก็นึกถึงนะทุกคนเวลาย้ายบ้านอะถ้าเราไม่ขายของเก่าที่เรามีอยู่นะคะ เราก็ต้องย้ายย้ายของแบบเยอะอะเออ ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าโลโลของออกไปบ้างนะคะ แล้วก็เผื่อว่าถ้ามีเพื่อนอยากได้นะ เราก็จะให้เพื่อนนะคะ แต่ว่าเพื่อนลูกก็โตกันหมดแล้ว เนี่ยเป็นของใช้เด็กทั้งนั้นเลยนะคะ ก็โอเคค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะ เราขาย garage sale นะคะ ขายของมือสองของที่บ้านเท่านี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้แค่ นี้นะคะ
That's why I don't want to sell you.
แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Bye. Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายแพนด้า แพนด้ากี่บาท นี่กี่บาทคะ How much is it?
Meow meow meow.
How much is what?
This one. How much?
This?
You?
You, this one. How much?
Um, I'm
Make offer.
Make offer?
I'm
<laughs>
Free.
I'm one thousand million three hundred ninety-five dollars.
Oh, priceless. <laughs> โอเค
She says bye.
Bye bye.
Bye bye.
โอเคค่ะ เราไว้พบใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย